ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวไอนีตาตุเละค่ะ วิสาหกิจชุมชนโต๊ะลางา วิสาหกิจชุมชนโต๊ะลางานะคะ ก็ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลปุโละปุยูอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ กลุ่มของเรานะคะ ณ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ม่ายอะค่ะ คนตกงานแล้วก็มีลูกศิษย์ที่ว่าไม่ได้เรียนต่ออะค่ะ ต้นทุนเดิมของเราก็คือเรามีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำน้ำพริก แต่ว่าเราสามารถทำกินในครัวเรือนได้ ไม่สามารถที่จะทำจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้อะค่ะ คือในเมื่อเรามีความรู้ตรงนี้แล้วอะค่ะ เราก็อยากจะสร้างอาชีพจากตรงนี้อะค่ะ
จากการลงพื้นที่ได้ค้นพบว่าต้นทุนเดิมที่เขามีอยู่นั้น อาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่ อย่างเช่นกระบวนการแปรรูปน้ำพริกมะม่วงเบา วิธีการดั้งเดิมที่เขาใช้ในการแปรรูปนั้นยังไม่เอื้อต่อการแปรรูปเชิงพาณิชย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะไปสร้างอาชีพให้กับชุมชนได้ โดยการเอาน้ำพริกมะม่วงเบาเป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างอาชีพนั้น หมายความว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตจากเดิมให้สามารถเป็นกระบวนการผลิตใหม่ที่เอื้อต่อการแปรรูปและก็จำหน่ายเชิงพาณิชย์
อาจารย์เข้ามาช่วยในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์ทำให้กระบวนการผลิตของเราเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เราใช้การตำก็มาเป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อะค่ะ
ปัญหาของกระบวนการแปรรูปน้ำพริกมะม่วงเบาของชุมชนจะมี 2 ปัญหาหลักๆ ใหญ่ๆหนึ่งก็คือกระบวนการแปรรูปไม่ได้มาตรฐาน และก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มกำลังการผลิตได้ 2 ก็คือผลิตภัณฑ์ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน ก็คือมีอายุการเก็บรักษาแค่ 1 วันเอง ด้วยปัญหานี้ผมและก็นักวิจัยก็เลยได้ไปประชุมกัน และก็คัดเลือกเพื่อที่จะหาตัวเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่เหมาะสมกับที่เราจะมาแก้ปัญหานี้ เราค้นพบว่ากระบวนการหรือว่าปัญหาที่ชุมชนกำลังประสบอยู่นั้น เรามีเทคโนโลยีที่เพียงพอที่จะไปแก้ปัญหานั้นได้หนึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีกระบวนการแปรรูปที่ให้ได้มาตรฐาน และก็ใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยทำให้กระบวนการผลิตนั้นสามารถที่จะผลิตได้มากขึ้น สองก็คือเราใช้เทคโนโลยีของกระบวนการ sterilize ซึ่งกระบวนการ sterilize นั้นสามารถที่จะยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ของชุมชน จากเดิมที่เก็บได้แค่ 1 วัน สามารถที่จะเก็บได้เป็นระยะเวลา 1 ปี ซึ่งจะทำให้สามารถที่จะจำหน่ายในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือว่าส่งออกได้มากขึ้นครับ
ในเรื่องของการยืดอายุการเก็บรักษาค่ะ จากเดิมที่ว่าน้ำพริกสดที่เราทำเนี่ยเก็บได้แค่ 1-2 วัน แต่ว่าหลังจากที่อาจารย์เข้ามาช่วยอะค่ะ ทำให้น้ำพริกของเราเนี่ยสามารถยืดอายุการเก็บรักษาได้นาน 1 ปีโดยใช้การ sterilize ค่ะ วันหนึ่งอะเราสามารถที่จะผลิตได้จำนวนที่มากขึ้นจากเดิมนั้นแค่วันหนึ่ง 1-2 กิโล แต่ปัจจุบันเราทำได้ถึง 70 กิโลค่ะ น้ำพริกของเรานะคะ นอกจากว่าผู้ซื้อนะคะได้น้ำพริกที่อร่อยกลมกล่อมแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือเหมือนกับว่าเราได้ช่วยนะคะ ช่วยชีวิตนะคะ ช่วยแม่ม่าย ช่วยคนที่เขาตกงาน คนที่เขาไม่มีงาน แล้วก็แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ให้เขาสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ เป็นการต่อเติมชีวิตของเขาอะค่ะ